ต็มๆนะคะ จาก Black Diamond อาจารย์วสวัสดิ์เมธาพิทยาพร ท่านคือมนุษย์เงินล้าน ในเฟสที่1ลำดับที่31 ปัจจุบันท่านคือมนุษย์เงินสด ไม่ว่าท่านจะซื้อบ้าน รถ คอนโด ทุกๆอย่างนะคะ ท่านจ่ายเงินสดๆค่ะ และท่านคือโค้ชครูอาจารย์ผู้ให้จนได้ฉายาว่าโค้ชมหาชน และท่านก็ยังเป็นผู้หนึ่งนะคะ ที่ชอบมากๆเลย ชอบผู้ที่ต่อต้าน ให้มาเป็นผู้ที่ต่อยอดนั่นเองค่ะ มาพบกับท่านเลยนะคะ กดหัวใจรัวๆนะคะ เพื่อต้อนรับ Black Diamond ท่านวสวัสดิ์เมธาพิทยาพร เรียนเชิญรับไมค์อันทรงเกียรติจาก MC ค่ะ
ไฟ ทำให้เหล็กกล้า ปัญหาทำให้คนแกร่ง เหล็กจะกล้าต้องเผาไฟให้มันแดงๆคนจะแกร่งต้องเจอปัญหาที่ท้าทาย คนจะแกร่งต้องเจอปัญหาที่ท้าทาย สวัสดีท่านมหา เศรษฐีหรืออภิมหาเศรษฐีทุกๆท่านนะครับที่อยู่ในห้องสร้างไดมอนด์ณขณะนี้274 ล้านไดมอนด์ด้วยกัน สวัสดีไปยังเพื่อนๆแต่ละห้องที่ได้จำจากห้องสร้างไดมอนด์ออกไป ให้กับพี่น้องของเราเพื่อนๆเราได้ฟังจากห้องสร้างไดมอนด์ไปพร้อมๆกันนะครับสดๆกันทุกๆวันนะครับขอบคุณหัวใจ ที่ยิ่งใหญ่ของผู้นำของเราทุกๆคนด้วยครับ แล้วก็สวัสดีอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณโค้ชประยูนพุ่มพวงรูบี้ของเรา มาเปิดห้องเรียนพร้อมกับพี่สุรชัยอินเจริญนะครับคู่หูพารวยทั้งสองท่านก็มาควบคุมห้องเรียนให้เราตั้งแต่ 4:19 น.ทุกๆวันครับขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยทั้งสองท่าน พี่ต้อย มนัสพรสิงห์ทอง ก็มาดูแลเรานะครับในห้องเรียนนี้ 6 นาฬิกาจนถึง 8 นาฬิกาโดยประมาณเลยทีเดียว ขอบคุณนะครับ ก็มีเสียงเปิดไมค์บ้างประปรายเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเป็นเรื่องธรรมชาติออกแล้วก็ดึงเข้ามาใหม่ได้นั่นเอง ขอบคุณครับ นี่ก็เป็นน้องสาวผมอีกคนหนึ่งเลยทีเดียว โค้ชแตงนะครับนิตยาพลจรัสนะฮะขอบคุณมากๆเลยตอนนี้ก็ downline ของท่านหลายๆคนเลย หนึ่งในนั้นก็คือท่านสงบศรีอ่อน นอนยิ้มนะครับมีความสุขวันนี้ได้เห็น upline โอ้โหมา ฉายแววแพรวๆเป็น Diamond เรียบร้อยแล้ว ทุกคนหลงเสน่ห์โค้ชแตงหลายๆคนในเรื่องราวของการพูดที่มาที่ไปของแผนธุรกิจ นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะครับผมยังชอบเลยอ่ะ ขอบคุณมากๆนะครับ ความรู้ความสามารถที่ได้สะสม เก็บงำเอาไว้แล้วก็มาแบ่งปันในห้องสร้าง Diamond ให้กับเรา มันมีเสน่ห์อ่ะ ฟังแล้วมันง่ายๆอ่ะมันจับต้องได้อ่ะอันนี้ต้องชื่นชมไปยัง อาจารย์ของท่านด้วยก็คือโค้ชบ่าว อาจารย์ณรงค์ฤทธิ์วงศ์เสถียรด้วยนะครับได้สั่งได้สอนลูกศิษย์คนนี้โอ้โหจนแพรวๆมากๆเลยชื่นชมโค้ชแตงนะครับ Diamond ในเร็วนี้แหละครับความสามารถของท่าน ขอบคุณนะครับ เอาล่ะครับ ก็ ตื่นเต้นเนาะวันนี้วันอาทิตย์ ตื่นเต้นกับเมื่อวาน นะครับเป็นครั้งที่3หรือ4ผมไม่แน่ใจ นะครับที่จังหวัดเพชรบุรีที่ผ่านมาณโรงแรมไดมอนด์ คนที่ลงทะเบียนเพื่อนๆฟังนะครับ ลงทะเบียนเนี่ย88ท่าน และที่ไม่ได้ลงอีกล่ะ นั่งอยู่ข้างนอกเข้าห้องไม่ได้ต้องยืนกันแล้วครับไม่มีเก้าอี้ที่จะตั้งแล้ว เมื่อวานนี้100 กว่าท่าน โอ้โหถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ ของ เพชรบุรี เพื่อนๆเรานะครับที่ใช้นามสกุล T2R นามสกุลเดียวกันหมดนะครับไม่ว่าอยู่ต่างสายงานไหนก็มารวมพลคน T2R ที่โรงแรมไดมอนด์ นี่คือเสน่ห์และความน่ารักครับ คนที่ไม่เปิดใจ รวมๆครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องก็ประมาณ50กว่าท่าน ที่ผมเช็คดูให้ยกมือ เมื่อวานเป็นการปิด 100% ครับ เกิน 100% นะไม่ใช่ 100% เกิน 100% นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ต้องขอบคุณผู้จัดนะครับ ต้องขอบคุณไปยัง ท่านชุมพลเล็กใบแล้วก็พี่สุนทรของเราด้วย ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ได้จับมือกับพี่น้องของเราที่เพชรบุรี นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่วุฒินะครับพี่วุฒิชัยของเรารูบี้ อาจารย์ชินนะครับ ชินพันธ์ นะครับมุ่งทวีนันทพงศ์แล้วก็อาบสิของเรานั่นเองนะครับสิปชา ปุณิรันธนกุล แล้วก็พี่น้องของเราครับเยอะแยะมากมายโค้ชปานนะครับประสิทธิ์พรบุญมั่นก็ได้พาทัพพาทีมพานักประกันระดับเทพเลยเมื่อวานนี้เอามาได้นี่ดีใจมากๆเลย ขอบคุณพี่สิริชัยนะครับทองแท่ง ท่านเดินทางมาจากปรานบุรีหัวใจยิ่งใหญ่มากพี่ชายผมคนนี้ หมอผ่อง โอ้โหทีมนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับการนำเสนอของโค้ชอ๋อยของเรานะครับท่านก็ได้พาทัพพาทีมมาเมื่อวานนี้คนล้นมากๆขอบคุณพ่อปู่พรหมพนิษฐ์แก้วงามนะครับ ที่เดินทางจากส่วนกลางกรุงเทพมหานคร ไปพบปะพี่น้องของเราพี่เปียกนะครับราชบุรีด้วย โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยเมื่อวานนี้นะครับเราเห็นแล้วปลื้มใจอ่ะ รวมถึงพี่ลีนะอันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยถือว่าเป็นแม่งานอีกคนหนึ่งเลยทีเดียว เฉพาะพี่ลีคนเดียวผมว่าไม่ต่ำกว่ารวมๆ30คนนะสุดยอดมากเลยพี่ลียกนิ้วเลยนะยกนิ้วให้ท่านเลย นะครับพี่อ้วนด้วยนะครับคุณอ้วนด้วยขอบคุณมากๆเกิดอะไรขึ้นที่เพชรบุรีครับเกิดอะไรขึ้น ครั้งต่อไปนะฮะแผนงานเรียบร้อย ก็กระซิบบอก <laughs> เพื่อนๆบอกพี่สุนทรนะก็ ท่านชุมพลโค้ชชุมพลด้วยนะห้องนั้นไม่ได้แล้ว เล็ก เล็กแล้ว นะครับเมื่อวานนี้ครับจะมี ต้องขอบคุณโค้ชเจเจด้วยนะครับลูกชายผม เมื่อวานนี้จะมี เจ้าของบริษัท หรือเบอร์หนึ่งของค่ายหนึ่งนะครับ ได้มาเปิด ห้องติดกันเลย เป็นห้องใหญ่ห้องใหญ่กว่าเราแต่เขาจองก่อนเราหรือยังไงไม่ทราบ นะครับก็ได้พูดคุยกับผมทำความรู้จักคุ้นชินกันแล้ว นะครับแล้วก็เป็นคนที่คน MLM ที่ทำอาหารเสริม เห็นไหมครับว่าไม่ว่าจะอยู่ค่ายไหนเราก็สร้างมิตรภาพได้นั่นเองอย่างที่โค้ชแตงได้พูดถึงเมื่อกี้มิตรภาพเป็นสิ่งสำคัญนะเพื่อนๆ ผมได้เบอร์โทรมาแล้วนะครับแล้วก็พูดคุยกันแล้วเดี๋ยวนัดเจอกันอีกแล้วเห็นไหม นะครับ แต่เชื่อไหมครับว่า เขามาเนี่ยแบบจัดเต็มเลยฮะโอ้โหแต่งชุดสูทนี่มากันแบบอลังการงานสร้างเลย แต่ท่านรู้ไหมครับคนไม่ถึง30คน ไม่ถึง30คนนะครับ จนเขาต้องมามองของเราอะอะไรเนี่ย ที่นั่งข้างหน้าฟอร์ข้างหน้า เป็นของเราทั้งหมดครับ เกิดอะไรขึ้นณขนาดนี้กับ Top Up Tourist ของเรา ก็ไม่แปลกหรอกครับ ที่ท่านได้เจ้าของบริษัทของเราที่โค้ชแตงได้พูดถึง ประธานบริษัทของเราก็คือท่านดร.สวัสดิ์ไพศาลสรวัตร และบอสรุ้งของเราครับพัฒนารีไพศาลสรวัตรไม่แปลกหรอกครับ ที่ท่านคิดค้นระบบที่มันเหนือธรรมชาติขึ้นไป ตั้งแต่ที่สิ่งเหล่านั้นมันยังไม่เกิดขึ้น ไม่แปลกหรอกครับที่คนยังไม่เข้าใจณปัจจุบันนี้ก็ยังมีหลายๆคนที่ไม่เข้าใจ ไม่แปลกจริงๆ แต่เราก็ยอมรับในความเป็นจริงไม่ได้ไงเพื่อนๆ ยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้ว ประเทศเนปาล ข่าวออกทุกวัน ล่มสลายเพราะรัฐบาลของเขา ปิดกั้นโลกโซเชียล โอ้โหเท่านั้นแหละครับ ปิดกั้นเท่ากับปิดหูปิดตาเขาอะ ประชาชนโดยเฉพาะ คน Gen Y Gen Y Gen Z เด็กรุ่นใหม่มันรับไม่ได้อะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการ อยู่ในโลกโซเชียลอยู่ในโทรศัพท์นั่นแหละก็แต่ง ถึงขนาดรัฐบาล โดนยึด ประกาศลาออกหนีตายกันอลหม่าน ยังไม่หยุดจนถึงปัจจุบันนี้ นั่นหมายความว่าอิทธิพลของโลกโซเชียล มันสูงมากๆเลย แต่ทำไมบอสของเราประธานของเราถึงเล็งเห็นเรื่องราวแบบนี้ มาในอดีตล่ะครับเพื่อน พวกเราโคตรโชคดีเลยรู้ป่ะ โชคดีมากๆ ที่เราไม่ต้องไปแข่งขัน กันในทะเลเดือดหรือ Red Ocean นั่นเอง ไม่ต้องครับ ไม่ต้องข้อที่หนึ่ง ไม่ต้องแม้แต่ การที่บริษัท จดทะเบียนก็แตกต่างกับบริษัทขายตรงโดยสิ้นเชิง ใช่ครับ มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วครับเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ไม่เคยมีนะครับเพื่อนๆ จดแจ้งเป็นซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จหรือแอปพลิเคชัน ITS มองลึกลงไปนะครับ นี่เรามาอยู่ยุค โซเชียลแล้วเนาะแต่มองลึกลงไปตอนที่ท่านขอ หมายความว่าสิ่งที่ท่านขอมันควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จ ในโลกอนาคต อึ้งฮะ ส่วนตัวผมทึ่งเรื่องราวแบบนี้มากๆเลย วิสัยทัศน์ล้วนๆเลย vision แนวคิดในโลกยุคใหม่ล้วนๆเลย แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องยอมรับ ในทะเลเดือด แล้วก็เดือดจริงๆด้วย ต่อสู้กันด้วยนวัตกรรมอาหารเสริมกาแฟ บางบริษัทกาแฟต้องผสมกันนะมันถึงจะร่างกายสุดยอดนะครับผมฟังแล้วผมก็หัวเราะนะครับ บริษัทเขาจะขายอ่ะเขามีผลิตภัณฑ์สองอย่างคือกาแฟต้องผสมกันนะเพื่อยอดของเขาใช่หรือไม่ ปลูกฝังปลูกถ่าย กันลงไป สุดท้ายทุกคนก็ไปวิ่งขายของ เป็นเซลล์ให้กับบริษัทเหล่านั้น ก็ไม่แปลกหรอกครับ ที่บริษัทของเขาร่ำรวย แต่เรามาเป็นเซลล์ ให้กับเขา ก็ไม่แปลกจริงๆนะครับเพื่อนๆเมื่อวานนี้คนเครือข่ายก็เต็มห้องเลย เราเข้าใจเขานะ เราก็ต้องรู้จิตญาณของเขาด้วยนะว่าเขามาด้วยเรื่องเหตุอะไร มันมีความสุขอะครับ ถูกครับ พี่ต้อยกับพี่ต่อยนีรนุชด้วย พี่นวัสพรสิงห์ทองด้วย ก็เอาคนต่อต้านนี่แหละ ที่เขาต่อต้านทุกสิ่งทุกอย่างมานั่งฟัง เท้านะครับกอดอกเอามือไฟห้างคอเอียงเมื่อวานนี้ก็มีหลายท่านนะครับ แล้วก็ไม่สนใจด้วยกดโทรศัพท์ แต่เรามีวิธีที่ทำให้เขาวางโทรศัพท์เฮ้ย ตรงนี้แหละครับมันคือจุดเปลี่ยนของการบรรยายทั้งสิ้นเพื่อนๆ ทำให้เขามาสนใจบนเวที ทำให้เขาต้องทิ้งโทรศัพท์ ทำให้เขาต้องแบบเอามือออกจากการกอดอก เอาขาลงจากการไฝ่ห้าง มันคือศาสตร์ทั้งสิ้นเพื่อนๆมันคือศิลปะ ทั้งนั้นเลย แต่ข้อสำคัญนะครับต้องไม่ก้าวร้าวนะครับข้อสำคัญ จำไว้นะครับต้องไม่ก้าวร้าว พูดในเนื้อหาที่เพื่อนๆเขาคนเหล่านั้น เราถือว่าเขาเป็นเพื่อนนะเขาอยากฟัง เขาอยากรู้ว่า Top Up Tourist ที่มาเสียเวลามาฟังเนี่ยมันแตกต่างกับเขาอย่างไร มันแตกต่างกับประกันอย่างไรมันแตกต่างกับสิ่งที่เขาหาเงินมาหรืออาหารเสริมอย่างไรนั่นแหละคือสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่พูดซ้ำพูดซากพูดเหมือนเดิม สำคัญนะครับเรื่องราวแบบนี้คือ part ของการเปิดใจนั่นเอง ก็อยู่ในกระบวนการที่ผมค้างเอาไว้ไงครับกระบวนการค้นหา ที่โค้ชแตงได้พูดไปแล้วอ่ะชื่อประธานคุณก็ต้องรู้ที่มาที่ไปของท่าน พูดให้ครบ จบกระบวนความ บางคนยังพูดชื่อผิดใช้นามสกุลมาเป็นชื่อก็มี การค้นหา อะไรอะครับ ค้นหาที่มาที่ไปของแอปพลิเคชันระบบ ITS ที่มาที่ไปของบริษัท Top Up Tourist เป็นใครมาจากไหน เปิดเมื่อไหร่ บริษัทตั้งอยู่ที่ไหนช่องนนทรี 14 บ้านเลขที่ 196 เห็นไหมยานนาวา แล้วบริษัทนี้ทำอะไรล่ะค้นหาให้เจอไปสื่อสารกับเขาให้เป็นบริษัทที่ฉีกแนวธุรกิจขายตรงโดยสิ้นเชิงครับ ไม่เอา มาถือถุงพยุงของมาอธิบายอินทีเลียน เก่งกว่าหมออีกหมอเรียนมา 7-8 ปีคุณเรียนมาไม่กี่ชั่วโมงออกไปพูดยิ่งกว่าหมออีก ไม่เอา สุดท้ายก็ไปกันไม่ได้ ก็ต้องย้ายค่ายกัน บริษัทเหล่านั้นก็ปรับก็เปลี่ยนก็ปิดอยู่นั่นแหละ พวกเราก็ผ่านกันมาแล้วอะครับ ค้นหาให้เจอนะครับพูดให้เป็นนะครับ ก็นี่ไง กระบวนการพัฒนานี่ไงที่อยู่ในห้องสร้างเดมอน ที่อยู่ในห้อง CEO ที่อยู่ห้องต่างๆคือกระบวนการพัฒนาทั้งสิ้น คุณนั่นแหละปฏิเสธการพัฒนาหรือเปล่าคุณปฏิเสธการเรียนรู้หรือเปล่า ยิ่งสำคัญที่สุดเลยที่ส่วนกลาง เขาประกาศให้คุณเข้าอบรมเรียนรู้20ที่จะถึงนี้ สตาร์ทอัพรับแสนรุ่นที่19อย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นวันนี้หรือเปล่านะครับ ที่จะเปิดให้คุณลงทะเบียน เคาะระฆังปึ้ง บอสลุงโอ้โหคุณต้องรีบรายชื่อของทีมงานคุณต้องพร้อมนะครับ เพราะว่าท่านให้ความยุติธรรมกับทุกคนครับ คุณจะไปนั่งรอประธานลุงก็ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ทุกคนเขามีสิทธิ์เหมือนกันนะที่อยู่ต่างจังหวัดนะ เพื่อนๆใช้ 5G นะ โทรศัพท์อย่าเอา 4G 4G สู้ 5G ไม่ได้ความแรงกดเหมือนกันกดเวลาเดียวกันแต่ 5G มันปึ๊บไปถึงก่อนมันจะโชว์ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปคุยกันในทีมนะใครมี 5G รับผิดชอบนะครับรับผิดชอบเรื่องราวของการที่จะนำทัพนำทีมเข้าไปอบรมเรียนรู้สตาร์ทอัพรับแสนครับไม่ถึง1นาทีครับ ผมไม่แน่ใจว่าครึ่งนาทีก็น่าจะเต็มแล้ว เอาแหละครับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ พัฒนาไง พัฒนาตัวคุณขึ้นไปกับตำแหน่งต่างๆที่บริษัทเขียนขึ้นมา Sapphire Jade Ruby Pearl Emerald Blue Diamond Black Diamond และ Crown Diamond ขีดตำแหน่งไปนับเอาแต่คุณนะครับ คุณต้องมีรูปโปรไฟล์ กับทำเนียบของผู้ประสบความสำเร็จไม่ใช่เหรอครับ นั่นคือความยิ่งใหญ่ ผมให้ความยิ่งใหญ่กับทุกๆตำแหน่งเลยนะตั้งแต่ Sapphire ไปเลย ให้ความสำคัญครับ ตัวตนของคุณไง คุณใช้มันเกิดประโยชน์หรือยัง บางคนมีรูปโปรไฟล์แต่ยังใช้ไม่เป็น เคยเปิดรูปตัวเองให้คนอื่นเห็นไหมครับว่าฉันก็ประสบความสำเร็จแล้วนะ นี่ไง เอ็งถามข้าไม่ใช่เหรอ ว่าเอ็งมาทำนี่อยู่ตำแหน่งไหน เฮ้ย 30,000ไม่ใช่ขี้เหร่นะ ไปทำอะไรได้อ่ะ กว่าคุณจะกินเงินเดือน 30,000 คุณต้องใช้เวลากี่ปี ถามตัวเองดู กว่าจะแตะที่ 30,000 บางคนเป็น10 ปีอ่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเห็นไหมครับการพัฒนามันมีทุกช่องทางผู้นำที่ดีเขาไม่ให้ใครมาดันก้นคุณหรอกครับ ไปนะ ไปเข้าแคมป์นู้นนะไปเข้าการอบรมนี้นะเข้าห้องเรียนรู้หรือยัง ถ้าวันนี้ คุณยังมีพฤติกรรมที่ให้คนอื่นดันคุณอยู่คุณไม่ใช่ผู้นำที่ดีครับ ไม่ใช่ ไม่เอานะครับ คุณต้องขนขวาย ที่จะพัฒนาตัวเองกับห้องเรียนต่างๆครับ ครูบาอาจารย์เขาไม่กักคุณอยู่แล้ว ครูบาอาจารย์ทุกๆคนครับเขาพร้อมจะถ่ายทอดหมดพุงหมดไส้หมดพุงให้คุณอยู่แล้ว เพราะธุรกิจนี้คุณสำเร็จ ซ้ายสำเร็จขวาสำเร็จ คุณนั่นแหละครับจะเป็นผู้สำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มากๆเลย บารมีสร้างได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ จำไว้นะเพื่อนๆ เอาละครับกระบวนการที่3รักษา โอ้โห ทุกกระบวนการสำคัญหมดเลยโดยเฉพาะขบวนการรักษา ใช่ไหมครับประโยคแค่สองคำคำว่ารักษา เหมือนคุณห่วงใยลูกคุณอะ ห่วงใยครอบครัวของคุณอะ แม้แต่คุณจะกินคุณยังนึกถึงเขาเลย คุณมีความสุขคุณยังนึกถึงเขาเลยฮะ คุณอยากให้สิ่งที่ดีกับลูกหลานของคุณไม่ใช่เหรอครับ คุณจะนั่งตรงไหนก็ได้เป็นเพื่อน แต่ที่นั่งที่ดีที่สุด คือนั่งในหัวใจของเขา การที่คุณจะนั่งในหัวใจของเขาได้ คุณต้องเป็นผู้ให้ที่มากพอก่อนนะ จนเขายอมรับคุณนะ คุณไม่ต้องโปรโมตตัวเอง ไม่ต้องครับว่าฉันเก่งนะฉันช่วยคุณนะการกระทำและคำพูด และเวลา มันเป็นสิ่งยอมรับครับ มันคือบทพิสูจน์ทั้งสิ้นเลย ห่วงใยเขาด้วยหัวใจสิ ถามเขา ไม่จำเป็น เรื่องงาน มีอะไรให้ช่วยไหม โทรไปหาเขา ถามสารทุกข์สุขดิบกับเขา ลูกเป็นยังไงพ่อแม่เป็นยังไงหายป่วยยัง ถามเขาครับ ห่วงใยเขาด้วยหัวใจของคุณ คนเหล่านั้น เขาสัมผัสเราได้ครับ แต่ไม่ใช่ทุกครั้งโทรไป ถาม ห่วงยอดอย่างเดียว การห่วงใยไม่เกิดขึ้นเลย หรือแม้แต่การไปเอาเปรียบสมาชิกของตัวเองอีก ไม่เอานะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่จะบั่นทอนแล้วก็ทำร้ายตัวของเราทั้งสิ้น สำคัญนะครับกระบวนการรักษา หัวใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ทนุถนอมนะครับก็เชื่อมั่นครับว่าทุกคนทำได้นะครับค้นหาพัฒนาแล้วก็รักษาให้ดีผมเชื่อมั่นว่าหลายๆคนที่อยู่ในห้องสร้างไดมอนด์หรือที่ถ่ายทอดออกไปทุกคนเข้าใจดีครับ เพราะคุณคือหัวแถวเป็นผู้นำหัวแถวที่ยิ่งใหญ่ทุกๆคนครับ ขอบคุณในวันนี้นะครับเช้านี้ก็เป็นเช้าที่สดใสอีกหนึ่งวัน เหมือนท่านประธาน ผมก๊อปปี้ทุกอย่างมาจากท่านทั้งหมด นี่คือครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกๆคนครับส่งมอบหัวใจความรักให้กับท่านดร.สรวัตรไพศาลสรวัตรและประธานรุ้งพัฒนารีไพศาลสรวัตรกันนำและรัวๆเลยครับขอบคุณมากๆนะครับเอาล่ะครับสุดท้ายนะครับ กำลังเตรียมตัวเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครซึ่งวันนี้ก็มีเพื่อนๆ จะมาเจอกันมากมายเลยนะครับเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวัน นะครับผู้นำของเราต้องใช้บรรยากาศ นะครับในการพัฒนาตัวเองนะครับปรับจูนตัวเองแล้วก็ใส่โอ้โหไฟที่มันร้อนแรงให้กับพวกเราคฤหาสน์วันอาทิตย์เราจะเจอกันนะครับไม่มีอะไรต้องมาครับมาพูดมาคุยมาเอาบรรยากาศนะครับที่ ยอดฮิตณขนาดนี้นะครับก็คือส่วนกลางของเรานี่เองนะครับท่านใดที่เดินทางก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณ MC ของเราครับโค้ชประยูนพุ่มพวงรูบี้ของเราแล้วก็พี่สุรชัยอินเจริญนะครับคู่หูพารวย ขอบคุณครับขอบคุณพี่ต้อยนะครับมนัสพรสิงห์ทองที่มาทำหน้าที่เป็น MC ให้เราในวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับเกสของเราไม่ขอบคุณไม่ได้โค้ชแตงนะครับนิตยาพลจรัสสาวสุราษฎร์ธานีน่ารักมากๆเลยนะครับเพิ่งเจอท่านเร็วๆนี้ท่านก็มาอยู่ส่วนกลางเหมือนกันเพราะว่า ลูกสาวก็ได้มาเรียนที่กรุงเทพมหานครแล้วเองนะครับนำตัวเองเข้ามาสู่ส่วนกลางครับคุณคือผู้นำหัวแถวทุกๆคนครับขอบคุณคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับที่สรรสร้างสิ่งดีๆให้กับพวกเราในห้องสร้างเด็ก คุณท่านประธานดร.สรวัตรไพศาลสรวัตรนะครับขอบคุณบอสรุ้งครับพัฒนารีไพศาลสรวัตรเราเตรียมตัวครับที่จะไปเที่ยวซับไฟกันอีกแล้วแล้วก็บุญใหญ่ของเราด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านครับขึ้นไมค์ให้กับพี่ต้อยมนัสพรสิงห์ทองรับไมค์ต่อได้เลยครับ
กด8กด9กดหัวใจรัวๆนะคะแทนคำขอบคุณ